มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ Viscounts of the West Kingdom นะครับเดี๋ยว
ครับ
P'Kung จะมาสอนเพราะว่าเขาเล่นไปแล้ว แล้วเขามีก๊อปปี้อยู่ที่บ้านเขาด้วย
ใช่ มีที่บ้านที่ไทย ใช่ครับ
มาเกมมันเป็นยังไงครับพี่
ก็ เดี๋ยวผมสอนแบบว่าสอนให้ JC กับโอกิเล่นแล้วก็แบบสอนสไตล์เพื่อนเล่นนะ
อือฮึ
ถามว่า
นี่โอกิอยู่นี่
<laughs> ถามว่าสอนละเอียดไหมบอกเลยกูไม่ละเอียดนะ เดี๋ยวไปดูใน rulebook ต่อเองนะ
<laughs>
แต่
เอาให้เล่นได้อ่ะ
ก็คือไว้เขาเนี่ยนะมันไม่ใช่ไว้เราวิว
เฮ้ย นี่เขาเตรียมมา
ไม่ใช่
จากบ้าน
ที่เมื่อกี้นั่ง1 ชั่วโมงอ่ะกำลังคิดอยู่ว่ามุกจะเล่นมุกอะไร
ยิ้มแห้งเลย ยิ้มแห้งเลย
อ่ะมา
ครับผม ตัวนี้มันคือของไวเขาของเรา
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะไว้เขาเนี่ยท่องเที่ยวในดินแดน West Kingdom ตรงนี้
โอเค
แล้วตรงกลางมันคือคล้ายๆกับว่าเป็นปราสาทที่มันจะทำส่งให้ลูกน้องของเราพวกนี้ขึ้นไปทำแต้มได้
อือฮึ
ลูกน้อง
ระหว่างนั้นเองเราก็ยังมีความสามารถในเรื่องของการเผยแพร่ศาสนา เราจะเอาคัมภีร์นี้มาด้วย อีกคัมภีร์เนี่ยมันจะให้รางวัลพร้อมแต้มมาด้วย ซึ่งตอนจบมีเซตของมัน ถ้าใครมีคัมภีร์กี่เท่าไหร่ก็ได้ไปใบพวกนี้โบนัส
อืม
ประมาณนี้ แล้วก็นอกจากนี้ เราจะมีปลดล็อกสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างสิ่งก่อสร้างพวกนี้
อือฮึ
เอาไปวางไว้ตรงขอบต่างๆซึ่งมันก็จะบอกว่าถ้าคุณสร้างปลดล็อกเนี่ยถ้าไอ้สายเนี่ยคุณปลดล็อกได้3หลังเนี่ยคุณก็ได้15อะไรเงี้ยตอนจบ
อ่าโอเค อ่า
ประมาณนี้
คือไปให้สุดก็จะดีมันได้หลาย
ก็จะมีหลายสายเอาง่ายๆไม่ใช่หลายอ่ะมันก็มีสายไอ้ป้อมสายขึ้นปราสาทสายศาสนาแล้วก็สายก่อสร้าง
สามสาย อือฮึ อือฮึ
ประมาณนี้รวมถึง อะไรโอเคไม่มีแต้มในการนี่หว่าโอเคมีแค่นี้แหละ3สาย
อือฮึ
โธ่ ประมาณนี้ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว มันจะมีอีกอันหนึ่งที่จะต้องโฟกัสก็คือตัวนี้มันเรียกว่า deed card กับตัว debt deed กับ debt เนาะ
อืม
เอาคือโฉนด นี่คือโฉนดใช่โฉนดกับนี่ซึ่ง
โฉนดกับหนี้
ตัวนี้ มันบอกว่า มันจะมีเงื่อนไขการจบเกมอยู่2อันนี้
อือฮึ
อันนี้เล่น3คนเราจะมี16ใบ
อือฮึ
อันนี้15ใช่ไหม
ใช่ครับ
ระหว่างทางถ้าเรามีคนดอไว้เรื่อยๆเกมไปเรื่อยอย่างเงี้ย
อืม
จนมันหมดปุ๊บ
หมดเด็ก
ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เกมก็จบในราวนั้น
อือฮึ
มันก็จะบอกว่าเฮ้ยมีคนได้โฉนดเยอะตัวนี้ก็จะกลับด้านเลยปึ้งมีคนที่มีหนี้ปลดหนี้ได้เยอะก็จะได้แต้มสูงสุดไป
นี่ได้ เป็น majority
ใช่
อือฮึ
ถ้าทางกลับกันอันนี้คนมีหนี้เยอะปุ๊บpoverty ก็จะกลายเป็น victory แทน
อ่ะ
คนที่มีได้แบบคนที่ flip โฉนดได้ก็จะเป็นเยอะโฉนดมัน flip ได้
อ่าฮะ
ถ้า flip แบบมันจะแพงขึ้นได้ปั๊มตา
อ่าฮะ โอเค
ส่วนไอ้นี่เนี่ยมันติด-2
อือฮึ
ถ้าเกิดปั๊มได้ก็จะได้ resource ไป
อือฮึ
มันก็จะแบบ twist กันสองฝั่ง
โอเค
ซึ่งโดยทั่วไปแล้วคนถ้าเล่นแบบ เกมนี้มันจะมีคล้ายๆกับพวกแบบความเป็นอะไรวะ ลืมชื่อละ
เวอร์
virtue
อือฮึ
ความชั่วความดีอะไรเงี้ยความชื่อเสียงอะไรเงี้ย
เหมือน West Kingdom
ประมาณนั้นอ่ะแต่เป็นของเขาซึ่งมันจะมีการขยับไปเป็นเรื่อง
Architect
corruption tax
อ่า
แล้วมันจะแบบมีการแจกหนี้แจกอะไรเห็นป่ะบวกแดงบวกแดงบวกดำ
โอเค อ่าฮะ โอเค
เนี่ยมาแจกหนี้ให้เพื่อนอะไรอย่างงี้ เห็นนะอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าฝั่งไหนจะคือเกมนี้ไม่มีการนับรอบเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้การ์ดกองนี้จะจำหมด
อือฮึ โอเค นี่คือการจบเกมก็คือตรงนี้
ว่าจะ flip ด้านไหน จบเกมใช่ นี้ถามว่า ธีมเติมเราไปละเราได้ยังไงเกมนี้เป็นเกม deck building
อ่า โอเค
deck building แล้วก็จะมีการ์ด starter ตามนี้
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวตอนเล่นจริงอ่ะเราจะมีการเรียกว่าเรียก เริ่มเลือก resource
อือฮึ
เราจะสุ่มฮีโร่เพราะด้วย resource card อ่ะมา4ก็คือ player plus one
คือแพ้มาแล้วแล้วก็
แพ้ random
อืม
มา เราก็จะดูว่าไอเนี้ย คนเนี้ยจะได้ความสามารถอะไรนี่เป็นการฮีโร่ของเรา
อือฮึ
ซึ่งจะอยู่ในกอง deck กองจั่วของเรานะฮะ
อือฮึ
draw pile เนาะ ก็เหมือนกับเป็นเกม deck อื่นแล้วก็สร้าง ขึ้นมาสร้างได้ขึ้นมานะครับเกมนี้ถ้าจำผิดมันจั่วแค่3ใบ
อือฮึ อือฮึ
ให้ในมือห้ามไม่มีเรียกว่าต้องมี3ใบตลอดทุกราวทุกราว
โอเค
ก่อนเริ่ม ครับถ้าไม่มีก็ต้องบังคับจั่วแล้วก็ reshuffle อะไรอย่างนี้
อือฮึ
ครับ โอเค
โอเค
ตัวพวกนี้มันเรียกว่าตัวฮีโร่จะมีสามารถไม่เหมือนกับการ์ด basic ซึ่ง basic จะเหมือนกันทุกคนเนาะ
อือฮึ
จะมีเนี่ยที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือไอ้พวกนี้
อือฮึ
ส่วนนี้ reward ก็อันนี้คืออะไรอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เราจะวางไว้เขา
อือฮึ
นะครับ
2 3 6 10
ไว้เขาใช่ถ้าผมเลือกเนี้ยผมเลือกนี้ไปผมคนนี้ใช่ไหม
อือฮึ
ไอเนี้ยเข้าอยู่ใน deck ผมแล้วก็สับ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 
อือฮึ
แล้วก็ทำรับ resource ตามนี้3ใบแดง1ใบดำแล้วก็เงินแล้วก็อันนี้เป็น resource อะไรก็ได้
อือฮึ
แล้วก็เกิดที่จุด2จะมีเลขบอกจุด 2เนี่ยตรงนี้
อือฮึ
อะไรอย่างนี้นี่คือเริ่มทุกคนก็เลือกไปให้มันครบ
โอเค อ่าโอเค อือฮึ
เลือกเสร็จปุ๊บไอ้ที่เหลือจำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรแต่ไม่ได้ใช้
อือฮึ
เริ่มเธอมาแล้วจั่วมา3ใบใช่ไหม
อือฮึ
จะมีบอกตรงนี้เขาบอกว่า ให้เล่น1ใบ เล่น1ใบนี่ตรงนี้
อือฮึ
นะครับ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอือฮึ
เล่นใบตรงนี้นี่คือเรียกว่า manage นะครับในกรณีที่มันมี3อันอย่างนี้ เราจะทำการกากบาทแปลว่าเราเลื่อนตรงนี้อันนี้จะตกไป
อ่า
เราก็จะเอาใบในมือเล่นตรงนี้
ดันออกไป
เอาง่ายๆช่องแรกคือช่อง play
อือฮึ
ช่องต่อไปพวกนี้แบบว่าช่องที่กำลังอยู่ในบอร์ดของเรา
อือฮึ
เกมนี้มันทำงานแบบว่า มันจะทำมันบางใบมันจะมีแบบว่า ongoing ongoing ไงวะเดี๋ยวนะ อย่างนี้
อือฮึ
ตราบใดที่มันยังอยู่บนบอร์ดของเราอ่ะมันทำงานอยู่เป็น passive ability อะไรอย่างนี้ครับส่วนนี้คือกากบาทเนี่ยคือจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมันถูกตกเมื่อไหร่ปุ๊บไอ้นี่ทำงาน
อือฮึ โอเค อ่า
เช่นนี้ตกนี้ปุ๊บแก้นี่หรือว่าแก้ดีดเป็นนัก
อือฮึ
dealer อะไรสักอย่าง อะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้
โอเค
โอเค อันนี้ตีฟนะได้นี่ได้ตังค์ได้นี่
โอเค
อะไรอย่างนี้แล้ว ส่วนสายฟ้านะไอ instantly ก็เหมือนที่เรารู้กันก็คือเล่นทันทีลงปุ๊บถ้าลงช่องแรกปุ๊บเนี่ยอันนี้ทำงาน
อ่าฮะ
โอเคง่ายๆเลย ประมาณนี้ อันนี้ทิ้งการ์ดแล้วได้ตังค์2 บาท
โอเค
นะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วอันนี้คือ จั่วกองจั่ว
อือฮึ
แล้วก็นี่ก็ไหลไปอันนี้คือกองทิ้งนะครับแล้วก็รวมถึงแค่ตอนซื้อการ์ดด้วยบวกขาบวกนี่คือซื้อการ์ด
โอเค เวลาซื้อการ์ดเอาไปใส่ในกองทิ้ง
กองทิ้ง
เหมือน deck building
ถูกแล้ว
โอเค
นะไง easy ปะ
เนี่ย easy
เฮ้ยยะ โอ้ยเราแกต่อวะเนี่ยชิบหายละเดี๋ยวนะ โอเคโอเค ไว้ครับเวลาเกิดนะ ตามเลขก็ว่าไป action ต่อไปคือรูปนี้คือรูป รูปนี้รูปนี้ รูปนี้ใช่ไหมก็คือมันทำให้เราจะให้เราเดิน
อือฮึ
เราจะได้การเดินก็คือว่าเราจะเล่นบนบอร์ดเรา
รูปม้า
ตอนที่เราการที่เราเล่นอ่ะมันจะมีเงินอยู่ เราเล่นเสร็จปุ๊บ เราจะเดินได้ตามเงินตรงนี้เรียกเงินตรงนี้นะครับเราสามารถจ่ายเงินเพิ่มได้ด้วย เพื่อจะเย็น extend เข้าไปได้ แต่ตังค์เพิ่มได้เนี่ยถ้าเราปลดล็อกอัปเกรดอ่ะมันจะบวก0หรือ1ได้
อือฮึ อืมโอเค
เป็นหนึ่งซึ่งเราจะต้องเดินตามลูกศรเท่านั้นเป็นระบบรอนเดล
อือฮึ
เอ้ยสอนผิดขอโทษนะไปดูตัวเองจำไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่มีเวลาเช็คโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เดินไปเดินเสร็จปุ๊บพอ landing เสร็จปุ๊บมันจะมีโซน action ก็คือ ถ้าเป็นโซนตรงเนี้ยมันจะให้เลือกเราว่าจะทำอะไรก็คือไอ้มันจะมี
อ่าฮะ
primary action เรียกว่า เรียกว่าอะไรวะเรียกว่า primary action แหละคือจะมี4 option ตรงนี้ว่าเราไปจุดไหน
อือฮึ
ซึ่งมันจะกระจายตามอยู่ในของอาณาจักรตัวนี้
อือฮึ
Basically ก็คือ โดยพื้นฐานอ่ะไอ้สีฟ้าค้าขายอยู่นี่อยู่เลนอยู่เรียกว่าอยู่เลนกลาง
อือฮึ
แล้วก็ก่อสร้างก็อยู่เลนบนนี้
อือฮึ
เลนบน ซึ่งมันไม่มีสัญลักษณ์ก็คือ
แล้วก็มีเครื่องหมายลูกเสือ
ใช่แล้วก็คือไอ้อันนี้คือ ไอ้สองอันเนี้ยจะอยู่เลนล่าง
อ่าโอเค
อยู่ด้านในเอาเออมันมีสองเลนนี่หว่ามันคือมีแค่สองเลน
อือฮึ
ถ้าอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็คือทำได้สองอย่างทำไอ้ตัวค้าขายหรือว่าสร้างก่อสร้าง
อ่า
ส่วนไอ้นี่
ลูกศรมันบอกว่ามันชี้ลงมาได้ใช่ไหม
ถ้าชื่อลงก็มันอยู่ตรงจุดนี้ นี่ครับมันจะต้องมาตรงนี้
อืม
มันจะไหลมาอย่างนี้ปุ๊บ
อืม เจ๋งว่ะโอเค
มันจะมีให้ทำสองอย่างคือถ้าอยู่เลนในเนี่ยมันจะคือจะส่งคนเข้าวัง หรือว่า
อ่าฮะ
ศาสนาบูชาศาสนา บูชาศาสนาก็คือนี่เลยจ่าย3ไอคอน
บูชา อ่าฮะ
ดูยังไง บนบอร์ดเราอย่างเงี้ยสมมติว่าเรามีอันนี้ใช่ป่ะ
อือฮึ
อันนี้มันมีให้เรา1ไอคอน
โอเค
ถ้าเราเอาการ์ดลงมาปุ๊บ
การ์ดบางใบมีเพิ่มให้อีก
กลายเป็น2ไอคอน
แต่มันต้องโชว์ให้เห็นไง
ใช่ต้องมีแต่ว่าถ้าเกิด cover ก็ไม่มี
อ๋อโอเค
โอเคไหมนี่ง่ายไหม
โอเค
อย่างนี้ต้องการ3ไอคอน เพื่อที่จะได้อันนี้ไปเก็บเป็น
อือฮึ
ไบเบิลสีเหลือง
แล้วก็ instant ได้ของรางวัลด้วย
เป็นใช่แล้ว resource หนึ่งชิ้นอะไรก็ได้
โอเค
โอเค อันต่อมาตรงนี้ อันนี้ก็ได้อันนี้เรียกว่าส่งคนเข้าวัง
อือฮึ ส่งลูกเสือ
เดี๋ยวนะ เรารู้สึกเข้าวังเดี๋ยวนะผมลืมส่งเพราะว่ามันต้องจ่ายเท่าไหร่วะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือหนึ่งทอง
อืม
หนึ่งทองส่งได้หนึ่งคน ส่งคน ปุ๊บใส่หนึ่งทองหนึ่งคน
อือฮึอ๋อส่งไปมันต้องส่งล็อกที่เราทหารเราอยู่
โอเค ใช่ใช่ ตลอดถ้าเดินถ้าเนื่องจากมันห้ามซ้ำที่เดิมแปลว่าส่งซ้ำย้ำไม่ได้
อืม
ต้องเดินวนกลับมาอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเค
ถ้าเกิดส่งเนี่ยปุ๊บก็ส่งไป อย่างนี้เป็นต้น
อ่าฮะ
ในที่เราสามารถส่งเกินได้3คนเมื่อไหร่ปุ๊บมาหนึ่ง แล้วกลับมาปุ๊บเราส่งได้เป็น3ปุ๊บมันจะเกิดการว่ากระจายกำลัง
อืม
มันจะเอาสองอันเนี้ยแยกออกแล้วคนตรงกลางจะเด้งเข้าขึ้น layer 2คือมันมีเรียกว่ามี backup เลื่อนขั้นปุ๊บลงมาปุ๊บได้
อ่าเลื่อนขั้นเลื่อนขั้น
reward ที่ depict อยู่ก็คือ
เป็นเสเป็นเส
ก็ขึ้นมาตรงนี้เป็นต้น
อืมโอเค
แค่นี้เลย ในกรณีที่เกิดเป็นอย่างนี้ สมมติทำไม อันนี้มันมีอยู่แล้ว2คนใช่ไหม
อือฮึ
2คนไหมอันนี้ส่งมาปุ๊บอ้าวเฮีย3คนเต็มนี่หว่า กระจายปุ๊บ resolve นี้เสร็จปุ๊บเข้ามาปุ๊บ
อืมขึ้นมา
อันนี้ยังเหลืออีกกระจายอีกปุ๊บขึ้นอีก
กระจายอีก เช็ดเข้
เป็นไง
แล้วกระจายเพิ่มอีก
อันนี้คือไฮไลท์สุดแล้วของเกมนี้
อ่า
ก็ถ้าเกิดใครคราวนี้ปุ๊บได้ resource ฟรีแล้วนี่ตรงนี้มันบอกว่า ตอนจบมันตัวละ2แต้ม
อ่าฮะ
ไอ้ตัวละ3แต้มบนสุด
โอเค
แล้วตัวแล้วถ้าเกิดแบบว่าอันอยู่รอบนอกนี่ตัวละ1นี่คือส่งคนเข้าวัง
อืม
ความนี้คือ1ช่อง1ช่องไม่สามารถมี3คนได้
โอเค อือฮึ
ถ้าเราทำให้มันเต็มเราจะมีสิทธิ์เอา ของเขาออกได้นะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ ทำให้มันเต็ม
เอาสีคนอื่นออกเหรอ
4คนออกได้คนที่ออกก็จะได้2 บาท อะไรอย่างนี้นะครับส่วนคนที่ถ้าเป็นชั้นนี้นะชั้นในก็จะแบบว่า
อ่า
ทิ้งแล้วก็ได้ค่าคุณค่าความดี1คนครับอย่าง sacrifice
อื ม
ความดีก็จะขึ้น1ไม่ใช่1คน1 step ตัวนี้นี่ความชื่อเสียงความดี
อือฮึสีขาวโอเค
คอร์รัปชัน สีขาว สีขาวขึ้นคนดี
อ่า
เชี่ยเยอะเหมือนกันเนี่ย
มีความหรรษานะ
ผมว่าผมสอนผิดแน่นอน ไปดูไปแก้โยนกัน
<laughs> แล้วเราต้องลองเล่นด้วย
มันแบบมันคลุมเครือมากต้องไปดูอีกทีอันนี้สอนเร็วๆ
อ่า
โอเค อันนี้คือ
ก็ action หลัก
มีสองนี้ ไอเนี้ย
ๆที่สร้างสิ่งปลูกสร้าง
ที่สร้างสิ่งก่อสร้างจะมีข้างบนจะมีค้อนอยู่
อือฮึ
สีเทาเนี่ยนี่คือที่ต้องจ่ายในการสร้างแต่ละอย่าง
นี่อยู่มันแอบอยู่อ่ะ
ก็ดูว่าในบอร์ดเราที่เราเล่นการ์ดไปอ่ะมีไอคอนอะไร
อือฮึ
ครับ
นี่
ไอ้ข้างบนเลยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นคือ reward
อ่าฮะ
ถ้าปลดอันนั้นคือปลดล็อก
ไม่หมายถึงจะเลื่อนให้ดูไงมันไม่เห็นกล้องไม่เห็น
อ๋อได้ อ๋อโอเคมันบังเนาะใช่
อ่า อ่า
อันนี้ก็คือจ่าย5อันเพื่อสร้างไอ้หลังนี้
อือฮึ
เดี๋ยวนะผมวางผิดหลังเปล่าวะ
เอ้ยสลับได้นี่หว่า
ผมสลับมาไม่เลย ใช่ใช่เป็นวัดเป็นบังอะไรก็ว่าไปไม่รู้ครับ
นี่นี่ ดูตามรูปดูตามรูปแล้วก็นี่เป็นบ้านเล็กๆ
ใช่ใช่ ได้ ประมาณนี้เนี่ยก็ปลดก็จ่าย5ไอคอนซึ่ง เกมนี้นอกจากขายไอคอนแล้วใช่ไหมทุกอันเลยนะไม่ว่าจะค้าขายเลยแล้วแต่เราสามารถใช้
อือฮึ
resource ได้ อ๋อตะกี้ตอนที่ผมสอนวางอ่ะมันคือบางใบมันมีสัญลักษณ์ไอ้นี้ด้วยนี่หว่า
อืมรูปลูกเสือ
ลูกเสือใช่อันนี้คือ1ลูกเสือเนาะ
อืม
ถ้าคนที่ถ้า เดี๋ยวนะผมลืมแล้วว่ะอ๋อจำนวนคนใช่ไหมโอเค อันนี้คือจ่ายเป็นทองได้ด้วย
อือฮึ
อันนี้คือเป็นทอง
โอเค
แล้วก็อันนี้คือน้ำหมึกพระคัมภีร์แทงพระคัมภีร์
อือฮึ
ครับ resource ก็คือมันก็คือไอคอนอันหนึ่งแต่ใช้แล้วทิ้งแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดอะไอคอนอะมันคือกลับมาได้
อือฮึ มันอยู่ตลอดโอเค
มันจะกลับมาได้ส่วนไอ อันนี้คือหิน stone ครับทำงานคล้ายกันส่วนนี้คือเงิน
อือฮึ
บอกว่าไม่ใช่เงินอันนี้ไม่มีอันนี้คือรูปถุงเลย
รูปเอาไว้ค้าขายก็คือเอาไว้ปั๊มเงิน
รูปครั้งใช่ใช่โอเค อันนี้ขึ้นอยู่ว่าเรามาอันนี้คือเราเดินใช่ไหมแล้วเราก็ เราจะมีให้ใช้ทำแต่ก่อนจะทำอ่ะมันจะถามกันว่าเราจะยุ่งอะไรกับชาวบ้านไหม
อือฮึ
ครับ โดยรอบชาวบ้านอ่ะพอยจุดพวกนี้3จุดพวกนี้
อือฮึ
จะมีปฏิเพกับชาวบ้าน
อือฮึ
option ก็คือคุณสามารถถ้าเป็นตอนจบตอนต้น turn นะคุณสามารถจ่ายเงิน2 บาทเพื่อให้มันทำงาน
อือฮึ
ตามรูปนี้
อือฮึ
เฮ้ยตามรูปนี้นี่หว่า รูปไหนวะ อ๋อรูปนี้เพื่อเอาไอคอน
อือฮึ
ให้ไอคอนพอจากเนี้ยแล้วก็มันก็ จะไปเลย
อืม discard ไปเลย
จ่ายเงินให้ไป discard ไปเลยก็จ่ายในนี้แล้วมีเอฟเฟกต์แถมด้วย
แต่พวกนี้ recruit เข้ามือเราได้ใช่ไหม
ไม่อันนี้คือมันจะมี2แบบแบบแรกต้น
อือฮึ
turn อ่ะคือขอใช้ชั่วคราว
อือฮึ
ชั่วคราวเขาปุ๊บใช้ปุ๊บเข้าไปเลย
อือฮึ
ทีนี้พอเสร็จปุ๊บทำไมเสร็จปุ๊บเสร็จละมาไล่มาต่อตามรูปไปเนาะ major เสร็จละเลือกเสร็จแล้วปุ๊บมานี่คือบวกตอนบวกเนี่ยคือตอนซื้อ
อือฮึ อือฮึ
ก็จ่ายตังค์เหมือนกัน
อือฮึ
จ่ายตังค์กันแต่ว่าก็จะมีเอฟเฟกต์เกิดตรงนี้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยจะเข้ากองทิ้ง
อืม โอเค
โอเคทวนอีกทีก็คือต้น ถ้าเกิดอยากใช้ชั่วคราวอ่ะต้น turn อ่ะจ่ายก่อนได้เพื่อเพิ่มไอคอน
อือฮึ
ตอนจบ turn ปุ๊บถ้าอยากจะได้เขาถ้าเราไม่ไล่เขาไปเราก็ซื้อเขาตอนจบได้
อืม
เสร็จปุ๊บนี้ก็ไล่มาเนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาตอนนี้ ซื้อการ์ดเสร็จแล้วซื้อการ์ดเสร็จแล้วแล้วก็ ดูเช็คดูว่ามีคอร์รัปชันชนกันไหมก็ resolve
ถ้าชนกันเป็นไง
โอเคชนกันอย่างนี้ครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการชนกันสมมติว่าถ้าชนตรงนี้ปุ๊บ
อือฮึ
อันนี้คือ player อันนี้คือ opponent
อือฮึ
นี่คือ นี่ player opponent เนาะ
อือฮึ
ก็ คนเนี้ยเนื่องจากมันอยู่ตรงกลางคุณจะได้รางวัลก็คือทั้งหนี้ทั้งโฉนด
อือฮึ
ได้ตังค์2 บาทส่วนคนที่เหลือสามารถทำการ rearrange บอร์ดได้
อ๋อโอเค
ครับประมาณนี้ถ้าอยู่ตรงนี้คือคุณได้คือว่าดำคุณเยอะละคุณมาแบบคุณได้ดำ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 มาเรื่อยๆเป็นไงได้หนี้แล้วก็คนอื่นเนี่ยได้ความดีขึ้น
อ่าโอเค
นะครับถ้าในบอร์ดของคุณอ่ะไม่มีไอ้นี่ไม่มีกาสี
คือถ้าเพื่อนเร็วมากเรากลายเป็นคนดี
ไอความดำน่ะมันยังไงอย่างนี้ ถ้าคุณเล่นนี้ใช่ไหมปุ๊บ
อือฮึ
มีกระโหลกกระโหลกคนไม่ดีทุกครั้งที่เล่นกระโหลกครั้งแรกเนี่ยมันจะขยับดำหนึ่ง
อืม โอเค
อ่ะประมาณนี้
อ่าฮะ
โอเค นี่ก็ตามสัญลักษณ์เลย ครับถ้าเราอยู่ตรงนี้ก็โอ้โหเพื่อนคนอื่นได้เราได้หนี้3คนอื่นได้โฉนด1 อะไรอย่างนี้
อือฮึ
reputation คนแย่มากได้เสร็จปุ๊บกลับมา reset ครับ อะไรอย่างนี้ ครับผมโอเคไหม
โอเคนี่คือบอร์ดของเรา
นี่คือของเรา
ก็เล่นวนไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆก็จะวนไปวนไปไปจนกว่าใครไอกองนี้จะหมด
ๆโอเคแล้วก็มี ก็นั่นแหละก็นับคะแนนก็จบ
สัญลักษณ์ก็ไปหาเอาใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือตอนจบเกมถ้าคุณ
อืม
milestone ถ้าคุณมีครบไอ้ไบเบิลครบทุกมันมีทั้งหมด4สีใช่ป่ะถ้าคุณมี3อันอ่ะ3
อืม อืม
4 3อ่ะคุณก็ได้อันนี้ไปโบนัส
อือฮึ อ๋อ
แล้วอันนี้เป็นถาวรด้วยหมายถึงว่าได้
โอเค
ongoing ก็คือได้ passive ในการได้ไอคอน
คือเราปลดล็อกเหรอ
ถ้าใครได้ first come first serve
First come โอเค
ของสายไบเบิล
แล้วเราก็จะได้ passive income เอ้ย passive ability ไปด้วย
ใช่ใช่ ใช่อันนี้คือ passive ของสายไอ้ปราสาทคนที่เข้ามาข้างบนได้ก่อนจะนี้ไปแล้วก็คือจั่วการ์ดบวก 1
อืม ในสุดเลยเหรอ
ทำในสุดนี่ไงลงของนี้
อ่าโอเค
ครับผม
ประมาณนี้ปะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเคก็เดี๋ยวลองเล่นดูนะอันนี้น่าจะเล่นได้ละเล่นไม่ได้ก็
ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่รู้
อ่านคู่มือเออ
มันกูโยนละกูโยนละ
ดูช่องอื่น <laughs>
ไม่ผมก็ดูช่องอื่นมาเหมือนกัน
บรรยากาศเฉยๆ อ่ะสรุปพี่จบแล้วใช่ไหม
14นาที
จบแล้วจ้า
ตาผมนี่ผมมี3ใบนี้แต่ผมอยากจะลงพวกค้าขายหน่อยแต่ว่าก่อนจะลงเนี่ยผมต้องดันตรงนี้ใช่ปะ
นี่
ดันออก ใช่ไหมมันจะไหลออก
ครับใช่ก็ drop ไปก่อนปุ๊บ
คนนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเขาไม่มีเอฟเฟกต์
ใช่ ถูกครับไม่มี
ตอนจบ นี่มาอย่างนี้
เธอเรียนเขาไปเรียน
ใช่แล้วก็เล่น
ได้เรียนที่ไหน
แล้วผมจะเล่นคนนี้
ครับ
ก็คือเดินได้2 ช่องเป๊ะๆซึ่งตอนนี้สีเหลืองของผม
สอง ครับ exactly ครับ
ผมต้องไปวันนี้ดีกว่าผมอยากได้อิฐ
เออไม่ควรอ่าน
ก่อสร้างโอเค
ก็1 2 ใช่ไหม
เออจะ
ได้
เดินมาปั๊บปั๊บแล้วก็ทุก2ถุงจะได้1หิน
ไม่อยากเรียน
ใช่แล้ว
ซึ่งผมมี3
ขอบคุณเล่นอะไรของคุณวะ
เลขแบบไม่ลงตัว
คุณเล่นคุณเออ
ข้าวนี้เสียเสีย
เอา
เกินได้1หินแค่นั้นแหละ
มัน ใช่เหรอคุณไปเอาอย่างอื่นไหมหรือแล้วแต่
ก็ได้ 1หินนี่ไม่เป็นไรหรอก
อ่า
การ์ดอื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอเค
แล้วก็จบเลย
อันนี้ก็จบเลยก็สามารถซื้อนี้ซื้อได้
ให้พี่โค้ชชั่วโมง
อ๋อซื้อได้
อ่า
นี่ไง
ทั้ง
แต่
อันนี้
สอง
คนนี้
effect ongoing ถ้าอยู่บนบอร์ดเนี่ยเวลาคุณจ่ายเนี่ย
9 ชั่วโมง
มันจะกลายเป็นสองพระคำสองไม้กางเขน
เราเอากางเขนไปทำอะไรนะ
กางเขนก็นี่ไงราคาอยู่นี่อุ้ย
ถ้าสมมติว่าเธอไม่รับครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
เธอตั้งแต่
ราคาอยู่นี่
ซื้อ
ครับจะบอกกันนะว่าเกมเนี้ย จั่วเด็กยากชิบหาย <laughs> ก็จะวนมาไม่ เอาใช่ไหม
เอา
เอาเสร็จปุ๊บสามารถเอฟเฟกต์เกิดเลยรูปนี้
discard ได้ทันที1 ใบ
มีการ์ดหนึ่งใบครับ
1ใบแล้วนี่คือผมมี2ผมต้องยังไม่ต้องจั่วใช่ปะ
ยังเพราะตอนมันซื้อก่อนนี่มันบวกก่อนแล้วค่อยจั่ว
อ๋อโอเคงั้นผม
ตามหนัก
เขาเห็น
ทิ้งก่
ตามเนี่ย
เห็นเป็น
ตาม step มันเขียนไว้เลย
อน 1
22 เลทแล้วชม
ครับ
อันนี้ก็เลยจบแล้ว
อันนี้ฮีโร่อันนั้นฮีโร่คนนี้
ไม่เชื่อ
เขาให้25 ชั่วโมง
เดี๋ยวนะ
คุณจะใช้อะไรกันก็ไม่รู้
อันนี้กันแล้วกัน
รับ4 โมง
ไม่แต่มันยูเมปะหรือว่ามันต้องบังคับทิ้ง เลย
You may
ดีทั้งคู่นะ
มันเป็น optional มันเขียนว่า always optional discard กับ trash card
แต่มันยิ่งหมดเร็วเท่าไหร่ไปพวกนี้มันจะได้ขึ้นมือเร็วเท่านั้น
ก็จะดี
ยังไงก็ต้องว่ะจบเธอละเนี่ยผมจั่ว2ผมจะหมดกองแล้ว แล้วเดี๋ยวพวกนี้ก็จะ shuffle ป่ะหรือว่าพลิกเลย
Finally ก็ตอนที่จะจั่วค่อย shuffle ตอนจะจั่วก็ shuffle
นี่เรา shuffle เหรอ
ฮะ
อันนี้คือเราเนี่ยกองจั่วผมหมดแล้วไง
ใช่ก็ถ้าเกิดเราต้องจั่ว
ค่อย shuffle กองนี้ไป
ใช่ใช่
เธอ ไปซื้อไอติมเนี่ยใช่ไหม
กิตากิต่อ
เบิกนั่นใครไอติมเนี่ย
เพราะเดี๋ยวมันจะหล่นลงไปด้วยไอตัวล่าสุด
ก็เธอซื้อไอติม
ตัวนี้ใช่ไหมตัว
เออ
เรื่องบอกว่าซื้อ
นี้ไป
ประมาณนั้น
บอกว่าซื้อกับข้าวอะไรกับติ
เล่นแบบมึนๆมาก
ค่าติม เขาใช้เงินของพี่เขาไปแล้วให้ดอนไม่เป็นไร งั้นผมนะผมเล่น พี่คุ้งมันจะชนเลยเหรอถ้าเกิดผมวางตรงนี้
ก็ตรงนี้ก็ถ้าอย่างเงี้ยมันจะขยับมาตรงยังไม่ชนเพราะขายังไม่ขึ้นไง
งั้นวางนะ
ครับ
อยากเล่นแรงๆดู
นี่ก็ขึ้นเลยมันขึ้นงี้ปุ๊บอันนี้เป็นเครื่องหมายอะไรก็ได้กระโหลกอ่ะ
ฮะ
กระโหลกมันแทนอะไรก็ได้
อ้าวเหรอ
ครับ
มันก็นี่ไง
ใช่
เอาแต่เป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมเพราะโดน
ใช่
แล้วที่บังคับว่าต้องเป็นสีดำขยับคือ
แล้วใช่ไหม
เนี่ยก็นี่คือ
อ๋อแบบนี้ อันนี้คือบังคับว่าดำขยับ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเป็นกะโหลกคือจะเอาขาวหรือดำก็ได้
กระโหลกคือตอนเล่นอ่ะสร้าง ไม่ใช่หมายถึงว่ายังไงก็ต้องขยับ
อีกขอนี้แล้วเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้กระโหลกเป็นวาไอคอนมันแทนอะไรก็ได้ที่เราจะไปจ่าย
อันนี้มันส่วนใหญ่สร้างบ้านใช่ไหม
โอเค
ใช่ใช่
เนี่ยสร้าง
เดี๋ยวนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวนะเอามาจากไหนเดี๋ยวนะ
นี่เนี่ยผมจะ
อ๋อไม่ใช่เอาไม่ถึงว่าบอกไว้เฉยว่าจะใช้เป็นอะไรไม่ต้องหยิบ
ใช้เป็น
อ๋อไม่ต้องหยิบฟอร์มันโอเคโอเค
resource มันบอกอยู่แล้วประมาณนี้มันทำงานแบบนี้
เอาเป็นถุงก็ได้แล้วกันนะ
ได้หมดอะ
เป็น wild resource
สามใช่ไหมครับ
ครับ
ผมสีฟ้าเนาะ
ครับ
ต้องเดินสามช่องเป๊ะ
เป็น exactly ดูลูกศรเลยนะ
ได้เงิน3 บาท แล้วถุง
สามครั้งนะไม่ใช่หยุด
ไอเนี่ยเอาไปใช้กับอะไรส่วนใหญ่
พระคัมภีร์ตัวนี้
คัมภีร์จะได้ใช้กี่โมงเนี่ย
สายพระคัมภีร์ ได้รางวัลทันที แล้วถ้าเกิดเก็บครบตามสีได้จะได้ใบนี้ passive คือได้ไอคอน permanent icon
ต้องซื้อคัมภีร์ต้องใช้กี่อัน
จะมีเขียนอยู่ตรงนี้
สามอ่า
มันแล้วแต่ความแล้วแต่ reward แต่ว่าอันนี้คือ basic บนสุดคือ basic มันจะใช้แค่ 3
อืม แล้วก็เก็บเป็นสีไป
นั่นกี่
ก็ต้องพยายามเก็บเป็นสีเดียวกันเยอะ
หนึ่ง สอง มันต้อง exactly เลยเหรอ
ครับ exactly เลยครับ
หนึ่งสอง
แล้วก็3 ใช่อย่างนั้นแหละ
สาม
ๆอ่ะแล้วก็จะได้อะไรนะข้างบนเขียนว่าอะไร
อ่า
ถุงเหรอสองถุง
ที่มีอยู่
ก็คือใช่
สองถุง
สองเพื่อหนึ่ง
ซื้อน้ำหมึก หมึกกางเขน มีกี่ถุงครับ
สามถุงนะ
3ไม่ถึงว่าไม่ไอคอน
เอานี่ไง
3อัน
ผมจะเอาเป็นถุง
อ๋อก็คือได้
สี่แล้วผมได้อีกสองถุง
อืมรวม
ไม่ใช่มัน2
สองดาว
ของเก่า
ต่อ 1นะ
ใช่ไง
โอเค
ใช่เขามีสี่เลย
แล้วแต่ว่า
ไม่ไม่ไม่ของผมมีสาม
ไม่อันนี้จะเทรด
ไม่ไม่ ผมมีสี่ถุงฟ้า
โอเค
เทรดสองเลย
จะเทรดใช่ไหม
ครับถุงฟ้าสี่
โอเคครับ
แล้วผมจะเอาสามอันนี้
ไม่อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้อยู่ข้างใน
โอ้โอเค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 
อืม
โอเคไหม
โอเคโอเคเข้าใจละ
แต่มันเป็น action เดียวกันด้วยนี่ใช่ป่ะ
วาง ไบเบิลไบไม่ไบเบิลกับส่งคนน่ะจะไปอยู่ตรงนี้
อืม
ก่อสร้างกับค้าขายอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเค
อยู่เลนนอกกับเลนใน
แล้วนี่มันก็สไลด์ไหมเมื่อกี้ผมเป็นอย่างเงี้ย ผมเรียงอะไรอะไรแล้วแบบผม
ของมัน
เข้า turn
ไม่ใช่เข้า turn อันนี้ตกก่อน
ตกเลยนะ
เออตกก่อนแล้วก็อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้
ก็ยังมีอยู่สองอยู่ โอเคแล้วเนี่ยเกิดขึ้นใช่ไหม
ครับอันนี้ความดี ตรงนี้ มันอย่างนี้
เฮ้ยมันตก turn นี่กี่ก็ไม่ได้นี่ดิ
ก็ได้อยู่2อันอ๋อไม่ได้เออจริงไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรงั้นกี่เอานี่คืนหนึ่ง
ครับ
เนาะถูกต้องนะ
ได้ อันนี้ตกแล้วอันนี้ไม่มีอะไรนี่เฟกที่เกิดเอฟเฟกที่เกิดก็คือตกตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
บอกว่าความดีขึ้นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรอไปหนึ่งยังไม่จบก็เราจะได้ทำนี้ก่อนเราจะได้ได้อันนี้คือตอนจบอ่ะได้การ์ดฟรีก่อนเลยหนึ่งอันเลย
งั้นก็ชนดิ
การ์ดฟรีจากไหนอะ
เนี่ยครับบนบอร์ดเนี่ย
แบบไม่ต้องจ่ายตังค์เลยเหรอ
ไม่ต้องคนนั้น
ไม่ใช่ว่าลด3 บาทด้วยใช่ไหม
มันเป็นความสามารถของเขา
อะไรแพงสุด มันไม่มีอะไรแพงเลยดิ
มันเอเวอเรสก็คือดูสายที่เราจะใช้
สองบาทหนึ่งบาท
ดูแค่เอฟเฟกต์ว่าเราสายอะไร
ครับ
อืม
อันนี้ tricky
อืมใส่หูฟัง <laughs> ไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่อันนี้สายก่อสร้าง
อืม
ครับ
สายก่อสร้าง
สายไหนมันช่วยดันความดีไหม นี่นี่ อันนี้แค่ตอนซื้อ
อ่า ใช่ใช่ ก็ซื้อก็ขึ้นเลยก็จะ
ตอนนี้ เพราะตอนนี้คุณมันเร็วเกินไป
มันก็จะดันไปอย่างนี้
มันก็จะดึงทั้งสองอันเลยเหรอ
ใช่
ต้องยอมแล้วแหละ
อ่า ครับ
จะได้ trigger ดีๆหน่อย
ครับ เดี๋ยวตอนแรกโอกิอยู่อันนี้มันอยู่นี่ใช่ป่ะ
แต่มันก็สายบิว ใช่ครับ
แล้วก็ เมื่อกี้มันอยู่นี้มั้ย อันนี้ตกปุ๊บขามานี่ แล้วก็อันนี้ตกปุ๊บก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะใช่ไหม มันคืออันนี้นะมันยังไม่ดันเมื่อกี้ผมใช่ไหม จำไม่ได้ถ่ายว่าปุ๊บ
เพราะนี่มันดันแล้วไง
ใช่มันดันผมจำ position แรกไม่ได้แต่ก็
ใช่อย่างนี้มันอย่างนี้
ใช่ไหม
มันดันสองรอบ
โอเคก็จะเป็นอย่างนั้นโอเคจบแล้วไม่มีอะไร อันนี้คือย้อนเฉย
ครับผม
ที่มาตรงเนี้ยโอกิตรงนี้โอกิจะมีสิทธิ์ซื้อใบนี้ได้ด้วยถ้าจะซื้อบาทหนึ่ง
บาทหนึ่งใช่ไหม
ครับ
มันก็จะได้ rearrange กลับเข้าไปใหม่
ก็ยังก็คือจะเป็น discard pile
นี่คืออะไร
แต่อ๋อนี่อันนี้คือ reshuffle
reshuffle ใช่
ครับ reshuffle เลยไปใส่กระดอพายเลย
เฮ้ย
แล้วก็มันบอกว่าอะไรนะ
อันนี้คือเอฟเฟกคือตอนตกเนาะ
ใช่
อันนี้เหมือนไอ้คนเมื่อกี้เลยคือได้การ์ดหรือจะ trash
card
เอากันเอาเลยใจบาท
จ่ายบาทหนึ่ง เข้ากองทิ้งที่นี่เอฟเฟกเกิดก็คือให้ shuffle reshuffle ทีเดียวเลยกับ draw pile ทุกอย่าง
แล้วก็ตอนจบเธอก็จั่วครบ
สวยครบสาม
พันครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊กบอร์ดเกมอยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊กบอร์ดเกมเข้าชมสินค้าทาง Shopee ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ